สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับพี่อ้วนในช่องพี่อ้วนฉึกๆ Channel นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะ เอาถ่านนะครับ ไปส่งลูกค้านะครับ ส่ง ร้าน ไก่ย่างนะครับนะ ร้านไก่ย่างที่ปันทราชนะครับ เดี๋ยวเราสักพักเราก็จะเอาขึ้นรถนะครับนะครับตอนนี้เราได้5กระสอบนะครับ จริงๆลูกค้าอยากได้เยอะกว่านั้นแต่ว่าเราผลิตได้แค่นี้นะครับ ก็เลยเดี๋ยววันนี้จะไปส่งกัน เดี๋ยวเราไปดูกันครับผม เนื่องจากนะครับเราไม่มีรถกระบะนะครับ เราก็ต้อง ใส่รถเก๋งนะครับน้องไอซ์ไปนะครับ ก็5กระสอบน่าจะได้อยู่ครับนี่ครับ เลย หลังนี้เลย3ครับแล้วก็ในห้องโดยสารอีกครับ ได้อีก2อันนะครับ ได้อีก2อันนะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ก็ ได้อีก2ปึ๊บ
นี่ครับบรรยากาศ ทุ่งนานะครับ ทางไปร้านพี่ทองสานะครับ ก็ สภาพบ้านนอกครับบ้านนอกบ้านนาเรานี่แหละครับ นี่ครับ ใกล้จะถึงร้านพี่ทองสาแล้วครับผม สังเกตตรงนี้นะครับ จะเห็นอยู่ทางขวามือนะครับ เห็นมันเป็นเพิงเพิงหน่อยนะตรงนั้นนะ ถึงแล้วครับนี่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 ครับเดี๋ยวเราจะเลี้ยวแล้วครับ จะเลี้ยวแล้วนะครับ ฟืบนะครับ ครับพี่ทองสาก็ เปิดร้านตรงนี้ครับนะครับ ใครมาอุดหนุนได้นะนะเป็นภรรยาของแกครับกำลัง นำไก่ออกมาพอดี นี่ครับ ก็พี่ทองสาครับนี่หน้าตาหล่อเหลาครับผม พอดีวันที่ผมไปนะครับ ลูกค้ากะแกมาส่งถ่านด้วยพอดีครับ แกก็สั่งไว้ 15 สอบแล้วนะครับ แต่ผมมี 5 สอบ แกก็รับไว้ครับ ก็ขอบคุณพี่ทองสามากๆเลยครับ มีอยู่แล้วก็ยังรับถ่านของน้องไว้ใช้ แกบอกว่าถ่านตาอ้วนเนี่ย มันเบานะครับ มันเบาแต่ว่ามันกล้าดี แกบอกว่างั้นนะครับ ก็เลยเลือกที่จะรับไว้นะครับ เพราะว่าถ่านของเรามันกล้านะครับ มันกล้า มันไฟแรงนะครับ หุงถ่านปิ้งไก่สุกเร็วนะครับ วันนี้ครับตอนไปนะครับ <laughs> ดูสังเกตเสื้อครับ สังเกตเสื้อ ลืมเสื้อนะครับ ใส่กลับด้านนะครับ <laughs> โทษทีด้วยนะครับ แม่ค้าก็ทัก เอ้า ใส่เสื้อกลับด้านเหรอนะ อ๋อ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับ ผู้สาวก็หัวเราะคิกๆๆนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม ตังค์ที่ได้จากร้านพี่ทองสานะครับ 800 บาทครับ นะ กระสอบละ 160 บาท 5 กระสอบ 800 นะครับ แกบอกว่าถ้าคุณภาพดีจะสั่งเรื่อยๆนะครับ ก็มีเจ้าอื่นอยู่เรื่อยๆนั่นแหละครับ นะครับ เราก็มั่นใจนะครับ ถ่านเรานะครับ คุณภาพดีนะครับ ถึงมันจะก้อนจะไม่ใหญ่มากนะครับ แต่คุณภาพดีมากนะครับ อ่ะ วันนี้ก็พอแค่นี้ครับผม ฝากกดไลค์ กด Subscribe นะครับ ให้ช่องพี่อ้วนฉึกๆ Channel ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ